สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระมหาไพรวัลย์โพสต์ภาพฮาหลังไปรับซองจากพระมหาสมปองเป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกออนไลน์ที่เป็นขวัญใจของชาวเน็ตเลยล่ะครับสำหรับพระมหาไพรวัลย์ วรวณฺโณเพราะแม้จะเป็นพระสงฆ์แต่ก็ติดตามข่าวสารรวมถึงอัปเดตเรื่องราวในโซเชียลตลอดเรียกได้ว่าทันยุคทันสมัยสุดๆเลยล่ะครับและล่าสุดในสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี้พระมหาไพรวัลย์ก็ได้พักดราม่าออกมาเผยภาพความฮาที่ทำให้แฟนๆยิ้มตามกันเลยทีเดียวครับหลังไปรับซองทำบุญจากพระมหาสมปองเพราะต้องระวังและป้องกันตัวเองแบบสุดขีดงานนี้พระมหาไพรวัลย์ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ทีละสเต็ปพร้อมกับข้อความว่าเสี่ยงตายมารับน้ำใจร่วมบุญจากพระอาจารย์สมปองซึ่งแต่ละภาพนั้นทำเอาชาวเน็ตฮาหนักมากเรียกได้ว่าโพสต์นี้ทำหลายคนยิ้มได้ในเวลานี้เลยล่ะครับซึ่งก็เชื่อว่าอาการแบบนี้ก็เป็นกันแทบทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นการรับของจากคนอื่นหรือเจอคนอื่นก็ตามเอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ